ตอนที่ 295 นี่มันความเข้าใจผิดแบบไหนกัน เรื่องการเข้าโรงเรียนของลูกเจียงเสี่ยวไปมีความคิดเป็นของตัวเอง เขาไม่เห็นด้วยกับการส่งลูกไปโรงเรียนอนุบาลเร็วนัก เขาอยากให้ลูกอยู่ข้างกายเขาและใช้ช่วงเวลาวัยเด็กกับเขา พ่อแม่หลายคนใช้ข้ออ้างว่าอยากปักธงชัยที่เส้นสตาร์ทให้ลูกจึงส่งลูกไปโรงเรียนเร็วแต่แท้จริงแล้วเป็นเพราะพวกเขาต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาในการดูแลลูกและเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทำงานมากกว่า สุดท้ายแล้วหากให้เลือกระหว่างทำงานหาเงินกับดูแลลูกๆพวกเขาย่อมเลือกทำงานหาเงินอยู่แล้ว แน่นอนว่ายังมีพ่อแม่อีกหลายคนที่ไม่คิดเช่นนั้นด้วย แต่ความคิดของพวกเขาน่าสงสารมากกว่า เพราะบางคนส่งลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลเพียงเพราะคิดว่าลูกบ้านอื่นต่างก็เข้าโรงเรียนอนุบาลกันหมดแล้ว ฉะนั้นลูกๆของพวกเขาก็ควรต้องเข้าเรียนได้แล้วเช่นกัน พวกเขาไม่คิดแค่ทำตามคนอื่นเท่านั้น เขาคิดว่าหลินเจียอินและเฟิงเยี่ยนหงก็น่าจะเป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน ที่จริงผมคิดว่าลูกเราไม่ต้องไปโรงเรียนเร็วขนาดนั้นก็ได้เพราะพวกเขามีช่วยวัยเด็กแค่ช่วงเดียวและในวัยเด็กแบบนี้เราควรปล่อยให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างไร้ความกังวลโดยไม่ต้องกดดันเรื่องการเรียน เมื่อเทียบกับเวลาที่เด็กคนหนึ่งจะต้องใช้ไปกับการเรียนแล้วพวกเขาต้องใช้เวลาเรียนชั้นประถมรวมอนุบาล7ปีชั้นมัธยมต้น3ปีมัธยมปลาย3ปีมหาวิทยาลัย4ปีรวมทั้งหมดเป็น17ปี ส่วนช่วงวัยเด็กของพวกเขาดูเหมือนแทบจะไม่มีความทรงจำในช่วง3ขวบปีแรกเลยพออายุ6ขวบก็ต้องเข้าเรียนแล้ว ครั้งเดียวที่พวกเขาสามารถเล่นได้อย่างมีความสุขได้จริงๆคือเมื่อพวกเขาอายุได้4-5ขวบเท่านั้น เวลาเล่นแค่2ปีนั้นสั้นมากเมื่อเทียบกับที่พวกเขาต้องเรียน17ปี นี่มันความเข้าใจผิดแบบไหนกันนะ หลินเจียอินและเฟิงเยี่ยนหงได้ยินก็ตะลึงไปตามๆกัน หรือว่าเด็กไม่ควรเข้าโรงเรียนเร็วหลินเจียอินถามย้อนอย่างไม่ยอม นั่นน่ะสิการที่เด็กๆเข้าเรียนเร็วพวกเขาก็จะได้เรียนความรู้มากมาย มันดีกับอนาคตของพวกเขานะเฟิงเยี่ยนหงช่วยแย้งเช่นกัน เจียงเสี่ยวไปหัวเราะแน่นอนว่าเด็กๆควรไปโรงเรียนเมื่อถึงวัยเรียนตามกฎหมายแต่ไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนก่อนวัย หลังจากพูดจบเขายังกล่าวเสริมว่าในเมื่อกฎหมายกำหนดว่าเด็กควรเริ่มเรียนหนังสือเมื่ออายุ6ขวบแสดงว่าทางการเขาต้องพิจารณาอย่างครอบคลุมแล้วว่าวัยนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการไปโรงเรียน ช่างเถอะฉันเถียงสู้คุณไม่ได้หลินเจียอินพูดอย่างโมโหกลับบ้านไปแล้วฉันจะพูดกับพ่อแม่ดูสิว่าพวกเขาจะพูดอย่างไร เจียงเสี่ยวไปรู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ภรรยาของเขานี่ร้ายนักเธอคิดแผนการแบบนี้มาได้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องถามว่าพ่อแม่คิดอย่างไรเพราะพวกเขาจะต้องสนับสนุนให้ส่งชานชานไปโรงเรียนอนุบาลอย่างแน่นอน จู่ๆเจียงเสี่ยวไปก็อับจนหนทางจะพูดโน้มน้าวหลินเจียอินแล้ว เมื่อกลับมาถึงห้องทำงานตอนแรกเขาก็จะโทรหาพ่อตาเพื่อถามว่าโทรหาเขามีธุระอะไรแต่พอคิดดูแล้วก็ช่างมันดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลาอาหารกลางวันพ่อตาของเขาน่าจะไปกินข้าวกลางวันแล้ว เขาหวังแค่ว่าพ่อตาจะโทรกลับหาเขาเร็วๆเพราะไม่อย่างนั้นหากเขากลับบ้านในตอนเย็นเขาก็คงรับสายไม่ได้อยู่ดี แต่ยังดีที่เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงช่วง 14 นาฬิกาหลินต้าเหวยก็ได้โทรมาหาเขาพอดี พ่อโทรหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่า หลินต้าเหวยดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจกับคำถามของเขาไม่มีธุระแล้วโทรหาไม่ได้หรือ เจียงเสี่ยวไปยิ้มเจือนไม่ใช่อย่างนั้นพ่อสามารถโทรหาผมได้ตลอดแต่ทุกทีพ่อก็จะโทรมาเฉพาะตอนมีธุระเท่านั้น หลินต้าเหวยทำเสียงฮึดฮัดเราก็ไม่ต่างกันหรอก เจียงเสี่ยวไปคิดดูแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงเขาจึงพูดขอโทษว่าพ่อผมผิดเองต่อไปนี้ผมจะไปเยี่ยมพ่อกับแม่บ่อยๆแล้ว เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดหลินต้าเหวยดีใจมากให้มันได้แบบนี้สิแม่ของพวกลูกบ่นอยู่หลายครั้งว่าพวกลูกไม่ได้มาเยี่ยมเธอนานมากแล้ว เจียงเสี่ยวไปขอโทษอีกครั้งอีก 2-3 วันผมจะไปเที่ยวหานะครับ หลินต้าเหวยที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะอย่างชอบใจไม่ต้องอีก 2-3 วันหรอกมาพรุ่งนี้เลยเพราะรถบรรทุกที่ลูกต้องการมาถึงแล้ว เจียงเสี่ยวไปดีใจมากในใจเขาคิดว่าพ่อตาของเขาช่างมีเครือข่ายกว้างขวางจริงๆเพราะเขาขออนุมัติรถบรรทุก10 คันในนามของโรงงานผลิตเมล็ดแตงโมจินเคอร์แต่กลับได้รถเร็วกว่าของรองนายกเทศมนตรีจางเสียอีก แต่มีแค่5 คันเท่านั้นนะ แต่หลังจากนั้นไม่นานหลินต้าเหวยก็พูดมาอีกประโยคหนึ่ง เจียงเสี่ยวไปยิ้มอย่างขมขื่นเพราะเขาต้องการ10 คันแต่รถได้มาแค่5 คันเท่านั้นมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ พ่อทำไมถึงได้มาแค่5 คันล่ะ หลินต้าเหวยเดิมทีอนุมัติได้10 คันนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจู่ๆรถก็ถูกยกย้ายออกไป5 คัน ฮะ เจียงเสี่ยวไปตกตะลึงทันที ถูกยกย้ายออกไปนั่นหมายความว่ารถบรรทุกที่เดิมทีเป็นของเจี้ยนหยาง5 คันได้ถูกยกย้ายมาที่ชิงโจวแล้วใช่ไหม เพราะคราวก่อนรองนายกเทศมนตรีจางบอกว่ารอบนี้เขาอนุมัติได้60 คันทั้งยังไประดมขอยกย้ายมาจากเขตอำเภอรอบนอกและเมืองอื่นๆด้วย นี่มันไม่ต่างอะไรจากการออกจากมือซ้ายมาเข้ามือขวาเลย เขาจึงพูดอย่างช่วยไม่ได้ได้ครับงั้นพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปขับรถออกไป ขับออกไปหลินต้าเหวยรีบถามต่อทันทีมันคือรถบรรทุกของโรงงานเมล็ดแตงโมจินเคอไม่ใช่หรือจะขับไปไหน เจียงเสี่ยวไปพูดว่าเรื่องนี้ไว้คุยกันตอนเจอกันดีกว่าครับค่าโทรศัพท์มันแพง พูดจบเขาก็รีบวางสายทันทีเขาเองก็ไม่คิดว่าพ่อตาของเขาจะเป็นคนที่ตั้งใจฟังคำพูดของคู่สนทนาขนาดนี้เขาแค่พูดคำว่าขับออกไปคำเดียวก็ทำให้พ่อตาจับพิรุธได้แล้ว เพราะเขายังไม่ได้บอกพ่อตาเรื่องการเปิดบริษัทโลจิสติกและการจัดการใช้รถในนามของบริษัทโลจิสติก เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วพูดกับหลินเจียอินว่าเมียจ๋าผมจะไปดูโรงงานฟิล์มพลาสติกหน่อยนะ หลินเจียอินมุ่ยปากคุณอยากไปก็ไปสิ เห็นได้ชัดว่าเธอยังคงโกรธที่เขาไม่ให้ลูกสาวเข้าโรงเรียนอนุบาลในตอนนี้ เจียงเสี่ยวไปส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เฮ้อคืนนี้ค่อยกลับไปโน้มน้าวเธอที่ห้องแล้วกัน เมื่อมาถึงโรงงานฟิล์มพลาสติกเขาก็ไปที่ห้องทำงานของเมิ่งเสี่ยวเป่ยแต่แล้วเขาก็บังเอิญพบเฉินอันผิงที่โถงทางเดินพอดี สวัสดีครับผู้ช่วยเจียง เฉินอันผิงเห็นเจียงเสี่ยวไปก็รีบกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มทันที เจียงเสี่ยวไปพยักหน้ารับแล้วถามว่าคุณกลับมาเมื่อไหร่ เฉินอันผิงยิ้มตอบกลับมาถึงเมื่อวานตอนบ่ายครับเมื่อเช้านี้ผมเขียนรายงานที่ไปออกนอกพื้นที่มากำลังเตรียมนำไปส่งให้รองผู้จัดการเมิ่ง เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าพอดีเลยฉันกำลังจะไปหาเธออยู่เหมือนกัน เฉินอันผิงพยักหน้ารับเขาเปิดแฟ้มในมือแล้วหยิบรายงานที่เขียนออกมาพลางพูดว่าผู้ช่วยเจียงคุณอ่านดูก่อนสิ เจียงเสี่ยวไปอยากรู้สถานการณ์ที่พวกเขาออกนอกพื้นที่ก็จริงแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงโบกมือปฏิเสธให้รองผู้จัดการเมิ่งอ่านก่อนแล้วค่อยเล่าสถานการณ์คร่าวๆให้ฉันฟังทีหลังก็ได้ ครับงั้นรอให้คุณคุยธุระกับรองผู้จัดการเมิ่งเสร็จแล้วคุณไปที่ห้องทำงานผมนะผมจะรายงานให้ฟังอย่างละเอียดเลยครับ เจียงเสี่ยวไปไม่มีห้องทำงานส่วนตัวที่โรงงานฟิล์มพลาสติกเขาจึงพยักหน้ารับ ทั้งสองมาถึงประตูห้องทำงานของเมิ่งเสี่ยวเป่ยแล้วเฉินอันผิงก็ก้าวไปเคาะประตู เชิญเข้ามาค่ะ เสียงใสไพเราะราวกับเสียงนกขมิ้นดังมาจากในห้องทำงาน ทั้งสองผลักประตูเดินเข้าไปเมิ่งเสี่ยวเป่ยเงยหน้าขึ้นมาเห็นว่าเป็นเจียงเสี่ยวไปและเฉินอันผิงเดินเข้ามาด้วยกัน เธอจึงรีบลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าผู้ช่วยเจียงมีตลับอยู่ในโรงงานแน่ๆพอหัวหน้าเฉินกลับมาคุณก็มาทันที เจียงเสี่ยวไปหัวเราะผู้หญิงคนนี้ถึงกับคุยล้อเล่นกับเขาแล้ว ไม่เลวอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้มองเขาเป็นคนนอก เขากล่าวด้วยรอยยิ้มว่าถ้าอย่างนั้นรองผู้จัดการเมิ่งก็ต้องระวังแล้วอย่าให้ฉันเห็นในสิ่งที่ฉันไม่ควรเห็นเข้าล่ะ ผู้ช่วยเจียงล้อฉันเล่นแล้ว เมิ่งเสี่ยวเป่ยหน้าแดงเธอไม่คิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะพูดล้อเล่นเก่งแบบนี้จากนั้นเธอก็รีบเชิญให้ทั้งสองนั่งลงแล้วไปต้มชามาให้ คราวนี้แก้วชาที่ใช้ไม่ใช่แก้วกระดาษใช้แล้วทิ้งจากโรงพิมพ์ของสำนักข่าวรายวันแล้ว แต่ใช้เป็นถ้วยชาพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งแทน เจียงเสี่ยวไปประหลาดใจไม่คิดว่าโรงงานจะผลิตแก้วพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งได้แม้ว่าเขาจะไม่ได้มาที่นี่หลายวันแล้วก็ตาม หวังชิ่งซีทำงานได้รวดเร็วดีมาก ในขณะที่กำลังรู้สึกทึ่งอยู่ในใจนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าใบชาที่เมิ่งเสี่ยวเป่ยนำมาต้มคือใบชาหลงจิงทำให้เขาตกตะลึงอีกครั้ง